ทางเลขลับจากอาจารย์ที่เอื้อยเพิ่นได้มาเลาเป็นแม่ออก ก็คือเว้าย้อนไปแต่พู้นแล้วเนาะค่ะเลาเป็นแม่ออกค้ำเป็นอันนี้ล่ะเลาโลดไปนั่ง ไปขอเลขจั่งซี้นะอาจารย์นะไปนั่งเอา
ครับผม
บัดนี้พี่สาวก็ขอเลขนำอาจารย์มาอีกเทื่อนึงแต่ว่าพี่สาวน่ะบ่ได้ว่าสิบอกไผดอก เอาไว้ซื้อเองว่าเถาะไป
อืม
จ้าเอาไว้ซื้อเอง ที่นี่เลาก็บอก แต่ญาติพี่น้องแต่เอื้อยแต่น้องจั่งซี้นะเลาเลยส่งมาให้หนู
ครับ
หนูเลยว่าเอ้ามันก็เข้าซุงวดเดะล่ะ ขอเอาไปบอกพี่น้อง FC แหน่ได้บ่ก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้เลาก็เลยว่าขออนุญาตเลาแล้วเลาก็เลยว่าได้อยู่แต่ว่าเอื้อยสิบอกบ่ได้เดะว่า อาจารย์เป็นไผนี่เพราะว่าเพิ่นสิอยู่ยากจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นสิบ่ได้เพิ่นสิบ่ให้เลขเราอีกคันเราหม้องบอกหม้องเพิ่นอยู่หรือว่าบอกอาจารย์ก็สิเป็นให้จันจิรานั่นเอานำเอื้อยไปบอกแทนจั่งซี้นะ
ครับ
จ้ะงวดที่แล้วเพิ่นเปิดดวงนำก็ได้ซุคน เพราะว่าได้ FC ก็เพิ่งรู้จักเนาะค่ะเนาะ อันถูกมาหลายงวดแล้วก็เพิ่งรู้จักมาประมาณ3-4งวดนี่ล่ะค่ะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเดะส่งมามื้อเช้านี้
มาแล้ว อืม
จ้ะ
ส่งมามื้อเช้านี้ ครับ
<laughs>
แต่ก่อนหน้านั้นปล่อยไปก่อนแล้วแม่นบ่ครับสองตัว
สองตัวชุดสองตัวไปปล่อยไปก่อนแล้ววิ่ง4แล้วก็46 49แล้วก็04อันนี้ชุดสามตัวชุดสองตัวสามชุดสามหาง
อันนั้นคือชุดสองตัวเนาะ
จ้ะ จ้ะเพิ่นสิปล่อยชุดสองตัวก่อนคือจั่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ปล่อยชุดสองตัวก่อน
ครับผม
ก็เข้า65ตรงๆเนาะจ้ะแต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นนะค่ะ
สำหรับมื้อนี้พร้อมแม่นบ่ครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็พร้อมเอื้อยเลาส่งมาให้แล้วมื้อเช้านี้ค่ะ
ได้มาแล้วแม่นบ่ครับ เดี๋ยวรอทีมงานพร้อมเนาะ
จ้ะ
มันมั่นใจบ่งวดนี้
ทีมงานพร้อมไปเนี่ย
ทีมงานพร้อม
มั่นใจบ่
งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจคือจั่งงวดที่แล้วแต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้เปอร์เซ็นต์มาไผอยากมักไผอยากตามกับเพิ่นก็ตามได้จ้ะคันบ่มักก็ผ่านจั่งซี้นะค่ะก็อยู่ที่ดวงบุญวาสนาเรานำเนาะก็ทุกคนก็บ่ได้ว่าสิรวยพร้อมกันเนาะค่ะผู้เห็นบ่ได้เอาก็มีผู้เห็นตามหรือว่าซื้อนำก็มีจั่งซี้เนาะค่ะดวงไผดวงมัน
10 งวดเนาะ10 งวดติด
แม่นจ้ะ10งวดติด
งวดนี้งวดที่ 11งวดก่อนเขา65เขาแค่สองตัว
แม่นค่ะ จ้างวดหลุดไปงวดหนึ่งคืองวดวันที่16กรกฎาค
อืม
มบ่เข้าจักโตเลยเข้าแต่เลขวิ่งค่ะแล้วก็มาเข้าสิงหานี่ทั้งเดือนนี่ถูกตลอดเลย
อืม
เทิงตำไทยตำลาวมาเบิด
โอ้ย
<laughs> ค่ะ นั่นละ แล้วงวดนี้จันจิราก็ฝันดีอยู่ ฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นมาเขียนให้ว่าจั่งใดเลขงวดนี้ก็สิเข้าอยู่ดอก
หือผู้เฒ่ามาเขียนเลขให้บ่เลยบ่
ค่ะ อันนี้เลขของหนูเด้บ่แม่นลับมุกดาหาร
บ่
จ้า
ป๊าดมีฮอดเลขฝันเห็นผู้เฒ่ามาเขียนเลขให้มีฮอด
แม่นค่ะผู้เฒ่ามาเขียนให้ก็เข้าตำราว่างหั้นนี่05เข้าตรงๆ เขียนให้853กับ05เข้าตรงๆเลย05จ้า
เอาเดี๋ยวเราเอาลับมุกดาหารก่อนแม่นบ่
แม่นค่ะ คือเอาลับมุกดาหารก็เพราะหนูฝันดีจั่งใดก็สิได้อยู่ดอก
โอเค
งวดนี้
เอาอ่านให้ฟังหน่อยค่ะมีตัวใดแน่เนาะ
ค่ะ
อ่านอ่านให้ฟังก่อน
459
459
แม่นค่ะ
สามตัวมุกดาหาร 459
จ้ะ
459
แล้วเพิ่นให้ล่างมาอีก57
หือมี57นำบ่
จ้ะ57นี่ตารางเด้
แค่นี้สามตัวเม็ดเดียวบ่
แม่นค่ะ
อุ้ย
459
59 57อันนี้เน้นล่างเลยใช่ไหมคะ
4 ค่ะ456นี่มันตกกันจักสิจั่งใด
456นำบ่
แม่นเพิ่นให้มาอันนี้เป็นตัวรอง
456ด้วย
จ้ะ ขีดเส้น4 459ค่ะพี่เบล
459
จ้ะ
แล้วก็ตัวไหนคะล่าง
57
เน้น57แม่นบ่
ค่ะ
โอเค
กับ04
กับ04
ชุดเต็มมีตัวใดเนี่ยครับ
459
สองตัว
สองตัว04 46 49แล้วก็57
ชุดเต็ม
ค่ะ ชุดเต็ม
เบอร์โทรอะไรคะเบอร์โทร
เบอร์โทร083จ้ะ
083
083 705
705
7620
620
จ้ะ ค่ะงวดนี้ก็พิจารณาเบิ่งนะคะเด้อเป็นแนวทางเนาะ ค่ะ เอาตามที่อาจารย์เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะค่ะก็บ่รู้ว่าสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ให้มาแบบนี้ซุงวดซุงวดนั่นล่ะ แต่ว่าเรามักตัวใดเราก็จั่งตาม
อ่ะอยากเบิ่งตัวเลขแล้วบัด
ค่ะ
ขอดูตัวเลขหน่อยนะครับ
เอาของ
อันใดนั่นบ่เอ้า
เนาะ
อันนั้นก็ได้
จ้ะ
เอารับมุกดาหารครับพี่น้องครับ รับมุกดาหารนะครับ
รับมุกดาหารมาทั้งสองตัวสามตัวแล้วเด้อ FC
รับมุกดาหารตัวจริงเสียงจริง
ตัวเน้นในวงกลมในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวเน้นเพิ่นแต่ว่าบางเทื่อมันก็ลอยมาตัวบ่เน้น
อีกเลข
ค่ะ เอาทางใดก่อน อ่ะแม่
เพิ่นว่าเขาแล้วจังว่าก็
เข้ามาแล้ว 10 งวดค่ะ
10 งวด 10 งวด งวดนี้งวดที่11
งวดนี้งวดที่11จ้ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ หัน
แป๊บนึงนะคะ
ให้ครบก่อน
เอาขอตั้งสี่จักรอบนะครับ
งวดนี้งวดที่11เด้อค่ะเด้อ
อายุดจึก งวดที่11
ซู
จ้ะ
งวดที่11นะครับ เข้ามาแล้ว10งวดนะครับ รับมุกดาหาร
รับมุกดาหาร ตัวเน้นในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเน้นในช่องสี่เหลี่ยม
สี่สี่พร้อมงวด
ชอบกระจัด
ไว้ทางนี้นะจ้า
รับมุกดาหารงวดนี้แคนแคน
459
ค่ะ
456
จ้ะ
งวดนี้เป็นแต่ได้ฟ้อนอีกบ่รับมุกดาหาร
46 49
จังว่าคืออยู่ได้แม่
เจ๊นงเป็นจะได้เฮ่ปะครับเป็นแต่ได้เฮ่บ่
จ้าคือได้
อักเฮ่อยู่แต่ผู้เดียวเนาะ
เอาแค่อยู่ผู้เดียวมือเลขออกนั่น
มวนอยู่ผู้เดียว อาการของคนดีใจ
ค่ะ
อาการของคนถูกหวย
รับมุกดา สิเฮอยู่ผู้เดียวฟ้อนอยู่ผู้เดียวหั้นแหล้วแม่ กรีดจนว่าเขาเจ้าข้างบ้านว่าเป็นอิหยังคือกรีดแรงแท้ว่าซั่น
สุดซ้อย
จ้ากรีดสุดซอยเลย เกือบเป็นเขาสามตัวอีกตัวจั่งซี้จักสิเฮ็ดจั่งใดอยู่คันดีใจหลาย
แต้มเดียวบ่ฮะสามตัว
งวดที่แล้วน่ะแม่จ้ะเกือบเขาสามตัวเนาะ756 765น่ะ
จ้า น่ะ
หันมาทางนี้นะคะ
แต้มเดียว
รับมุกดาหารนะคะ พี่สาวส่งมา เอาวันนี้ให้เฮงๆปังๆน้ำกัน
เอาขอให้เฮง
ทุกท่านนะคะ
ปังๆเหมือนเดิม
จ้ะ
จ้า ฝนตก ค่ะ โอ้เงาๆเลยไล่สด
ค่ะ ได้ไหมคะ เอาทางใดก่อนแม่
พอแล้วจ้า
เอาได้แล้วพอแล้วค่ะ
นะคะเฮงๆปังๆแล้วจ้าเด
เอาข้อบคุณเจ๊นงค่ะ
องวดนี้ ค
ที่เด็ด
อืม
นั่นนะ
่ะ สุกๆมันๆงวดนี้
สอดเด็ดสอดเด็ด
โอ้ปูสีเมีย
จัด
เดี๋ยวสอดเขาจังมาเอา ที่เด็ดจังมา
เอาที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ดเม็ดเดียวเอาลงสะก่อน
ค่ะ
เอาลงก่อน
จ้า
นะ
คนต้องการ
ที่เด็ดเอาเม็ดเดียวจังไดแม่
สั้นๆสั้นๆอัน
เอาสั้นๆนะนะ
เฮาบ่ต้องยกตัวเลขแม่จ้า
เอาซอสเอาซอส พับไว้พับไว้เออ
เว้าหมดนั่นล่ะมันสิตกคันเฮาบ่ว่าหมดมันสิตก
เออ
เฮากะ
ไปนั่นเอา
หนึ่งสองสาม
ซ้อม
เย้เย้เย้
ซ้อม
ซ้อมไว้นะคะงวดนี้ซ้อมไว้ซ้อมเฮ่ไว้
ซ้อมไว้
ซ้อมเฮ่แล้ว
สิได้เฮ่ตัวใด
แม่นค่ะสิได้เฮ่459นี่ล่ะ459
เจ๊นง
3ตัวถ้า2ตัวเอาน้ำบอ2ตัว
เอาค่ะ
เอาค่ะ
เอาอยู่บ่จ้า 2ตัวมี46
เอาค่ะ
49 04แล้วก็57อันนี้คือ2ตัวรับมุกดาหารนะคะส่วนอันสีเฮ่จังๆเนี่ยคือ459เนาะค่ะจะได้เฮ
เฮ
่
งวดที่เท่าไหร่งวดที่เท่าไหร่
งวดที่11จ้างวดนี้
ถูกมาแล้ว
11ถูกมาแล้ว10งวด
ปาดโธ่
10 งวด
วันที่1 กันยาคืองวดที่11
แม่นจ้ะ1 กันยายนงวดที่11เตรียมเฮเตรียมเฮทั่วประเทศ
ไชโย
เย่เย่